วันนี้ผมจะพามารู้จักกับเครื่องเมอริเดียนของ TIENS ภายใต้คอมสตาร์ประเทศไทย ว่าเขามีคุณสมบัติอย่างไร และประกอบด้วยคลื่นอะไรบ้าง เมอริเดียนเครื่องวางเท้าเพื่อสุขภาพ ผสานเทคโนโลยี pemf คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า terahertz และคลื่นความถี่วิทยุ Bio RF เครื่องวางเท้าเมอริเดียนได้รับการออกแบบมาเพื่อดูแลสุขภาพเท้าของคุณอย่างครบวงจร โดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยที่ผสมผสานการนวด และการบำบัดด้วยเทคโนโลยี pemf คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า terahertz frequency และคลื่นความถี่วิทยุ Bio RF ซึ่งช่วยส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด และความผ่อนคลายให้ร่างกาย ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย และเหมาะสมกับการใช้ที่บ้านหรือที่ทำงาน มีฟังก์ชันการตั้งค่าปล่อยความถี่ และเวลาที่สามารถปรับตามความต้องการได้ คุณสมบัติเด่นของเครื่องเมอริเดียน เทคโนโลยี pemf Pulse Electromagnetic Field ใช้คลื่นแม่เหล็กที่มี Pulse เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในเท้า ช่วยลดอาการปวดเมื่อยจากการเดินหรือยืนนานๆ และช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสดชื่นขึ้นด้วย การใช้งานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Terahertz Frequency คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถช่วยลดการอักเสบ กระตุ้นการฟื้นฟูของกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดเมื่อย และช่วยให้ร่างกายสามารถทำงานได้ดีขึ้นในแต่ละวัน คลื่นความถี่วิทยุ Bio RF หรือ Radio Frequency จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลึกลงไปถึงเซลล์ในชั้นลึกของผิวหนัง ช่วยลดความเครียด และปรับสมดุลพลังงานภายในร่างกาย เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการเมื่อยล้าจากการยืนนานหรือเดินมาก ผู้ที่ต้องการเพิ่มการไหลเวียนเลือดและฟื้นฟูร่างกาย ผู้ที่ต้องการผ่อนคลายและบรรเทาความเครียด สาม เทคโนโลยีคลื่นพลังงานเพื่อการบำบัดและฟื้นฟู หนึ่ง pemf Pulse Electromagnetic Field คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากระตุ้นแบบ Pulse คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ต่ำแบบ Pulse ที่เลียนแบบสนามแม่เหล็กณธรรมชาติของโลก เพื่อกระตุ้นให้เซลล์ทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้น ฟื้นฟูสมดุลอิเล็กโทรชีวภาพ และส่งเสริมการไหลเวียนเลือดอย่างเป็นธรรมชาติ คุณสมบัติที่ได้รับ เพิ่มการไหลเวียนเลือดและออกซิเจนในเซลล์ ลดอาการอักเสบปวดเรื้อรัง กระตุ้นการซ่อมแซมเนื้อเยื่อและเซลล์ ช่วยให้พักผ่อนดี ลดความเครียดของระบบประสาท ส่งเสริมภูมิคุ้มกันโดยรวม เหมาะสำหรับคนมีอาการออฟฟิศซินโดรม ปวดเรื้อรัง ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ความปลอดภัย เป็นคลื่นที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อเซลล์สิ่งมีชีวิต เนื่องจากมีพลังงานต่ำกว่ารังสี X เชิงการแพทย์ มีการนำมาประยุกต์ใช้ในการบำบัดความผิดปกติในร่างกายมนุษย์ เนื่องจากมีคุณสมบัติเข้ากันได้ดีกับเซลล์ปกติของร่างกาย สอง Terahertz frequency คือคลื่นพลังงานในช่วงความถี่ระหว่างอินฟราเรดกับไมโครเวฟที่กระตุ้นการสั่นของโมเลกุลน้ำ และเพิ่มพลังงานระดับเซลล์ ช่วยให้การไหลเวียนและสมดุลของร่างกายทำงานได้ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ คุณสมบัติที่ได้รับ เพิ่มการไหลเวียนเลือดและออกซิเจนในเซลล์ ลดอาการอักเสบปวดเรื้อรัง กระตุ้นการซ่อมแซมเนื้อเยื่อและเซลล์ ช่วยให้พักผ่อนดี ลดความเครียดของระบบประสาท ส่งเสริมภูมิคุ้มกันโดยรวม เหมาะสำหรับคนมีอาการออฟฟิศซินโดรม ปวดเรื้อรัง ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ด้านความปลอดภัย คลื่น terahertz มีความปลอดภัยสูง ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อเซลล์หรือสิ่งมีชีวิต เนื่องจากมีพลังงานต่ำกว่ารังสี X มีพลังงานทะลุทะลวงที่ดี ช่วยให้สามารถเข้าถึงเนื้อเยื่อชั้นลึกได้ สาม. Bio R F Radio Frequency คลื่นความถี่วิทยุหรือความถี่ชีวภาพ คือคลื่นความถี่วิทยุที่สร้างความร้อนอย่างปลอดภัยในชั้นลึกของผิว และเนื้อเยื่อ โดยอาศัยการปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุให้เกิดความร้อนใต้ผิวหนัง เพื่อกระตุ้นคอลลาเจน เพื่อการไหลเวียนเลือด คลายกล้ามเนื้อ และส่งเสริมการฟื้นฟูร่างกายในเชิงลึก คุณสมบัติที่ได้รับ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผิวกระชับขึ้น ลดอาการเกร็งกล้ามเนื้อตึง ออฟฟิศซินโดรม เพิ่มการไหลเวียนเลือดและระบบน้ำเหลือง ลดปวดลดอักเสบแบบอ่อนโยน ช่วยสลายไขมันเฉพาะส่วนและยกกระชับผิว ทำให้ผิวเรียบเนียนสุขภาพดี ด้านความปลอดภัย มีความปลอดภัยต่อร่างกาย เพราะคลื่นความถี่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อผิวหนัง สรุปคือ เครื่องวางเท้าเพื่อสุขภาพเมอริเดียน ผสานเทคโนโลยี pemf คลื่น terahertz และ Bio R F เพื่อกระตุ้นพลังงานชีวภาพของร่างกายในหลายระดับ ช่วยเปิดจุดลมปราณ กระตุ้นการทำงานของระบบไหลเวียนเลือด เพิ่มการนำออกซิเจนและสารอาหารไปสู่เซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมช่วยคลายกล้ามเนื้อ ลดความตึงล้า และส่งเสริมการทำงานตามธรรมชาติของระบบเผาผลาญและการขับของเสีย เมื่อใช้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยปรับสมดุลร่างกาย ฟื้นฟูพลังงานจากภายใน และสนับสนุนสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรงขึ้นในระยะยาว กดติดตามช่องนี้ไว้ครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป